ส้ม ส้ม ส้มปลาค่อ แซ่บแท้ละหนอ ปลาค่อพ่อใหญ่ กัดพริกฉีกปลามาโชว์ หม่ำคำโตโต สวรรค์หวั่นไหว ทำไงใช่ไหมตามมา ส้มปลาช่อนนา ชะโดโตใหญ่ พ่อตาหาสูตรมาให้ พ่อตาพาทำจำได้ เริ่มที่ยากษัยก่อนไปรายวิชา <laughs> ตาและแถเอาแต่เนื้อ หนังยังไม่เหลือ เนื้อช่อนก้อนใหญ่ สับครับตาสับปอกปอก มากไหมไข่ก๊อก บอกครึ่งโลได้ กระเทียมเตรียมติดขีดครึ่ง ใส่ให้ถึงถึง มึงปั่นมันใส ข้าวสวยด้วยครับทัพพี เกลือแกงแรงแน่แค่นี้ ชูรสกดที บัดนี้คั้นมันขยำ ขยำ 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 ขยำทำจนข้าวสวยละลายหายด้วยน้ำมือคือใช่ เหนียวดีสีใสใบตอง วางเรียงเคียงสอง ลองห่อพอได้ 3 วันฉันปั้นข้าวเหนียว พริกเม็ดเด็ดเดี่ยว เคี้ยวคำใหญ่ๆ อร่อยล้ำทำเถอะเด้อใคร แอบกระซิบอย่าลืมจิบชาไทย กัดส้มปลาอารมณ์ใส พริกเม็ดใหญ่ไปไหมตา <laughs>